KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
มีไม่กี่คน มีดเยอะปะวะ
เย้พี่90
เฮ้ยอาวุธไม่ถึง10คนนะไอ้เสื้อขาวอะเสื้อขาว
ไม้เขากี่อันวะน่ะไม้สอง
ลงอะไรวะ
เขาไม่มีมีด
เสื้อขาว
เขาเยอะอยู่นะนี่ไหวอยู่
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้
ชาร์ติ้งด้วยชาร์ติ้งด้วยทุกคน
ชาตุ้งด้วย
เขาชนเหมือนกันนะเขาจะชนนะมาน้ำหน่อย
ไม้อยู่ข้างหน้าเลยครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
กูไม่ไหวนะกูไม่ไหวนะ จบนี่เราไปซ้อมต่อนะจบนี่เราไปซ้อมต่อนะ
พี่คิดว่ามันเป็นเฮกเตอร์อะไฟแรกไฟแรก
ตามนั้นตามนั้นนะตามนั้นนะ
อันนี้ไม้ไม้เดิน
มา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 
ไปไปไม้ไม้นำไม้นำ
ไปไปไป
เลยเอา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 เลย
ชนตรงชนตรงชนชนชนอย่าวิ่งวนดิชนตรงชนตรงชนตรง
ตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
ตายแล้ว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 ตายตายอีกตาย
สอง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 
ไอ้หน้าหลังหน้าหลังทุบเพื่อนเลย
ตัวชุบดิ
รับตัวทุบ
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย KS ดูเพื่อนด้วยนะ
สาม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 
โดนสอนโดนสอนถอยถอยโดน
รับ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 สีขาวรับสีขาวไปสามไปสาม
โดนรับโดนรับ
ดู
เพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยมาเล่น
ตายตาย
อย่าไปเล่น
ตาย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 เยอะเยอะเยอะ
ผมไปหน่อยเอาดิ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 
ไปตัวชุบหน่อยไปตัว
เฮ้ยกันหน่อยกันหน่อยร้อยโลกันหน่อยร้อยโลร้อยโลกันหน่อยร้อยโล
ก่อนหา
ร้อยโล
โอเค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 
ร้อยโลกันหน่อยร้อยโล
เอาเพื่อนมารีไปเอาเพื่อนมารีมาเล่นแค่สองคนพอที่เขาหลุดมาเล่นแค่สองคน
เอาสองคนหน้าหลังสองคนหน้าหลังไปก่อน
ยื้อให้เพื่อนยื้อให้ยื้อให้ชิวเลยชิวเลยสบายชิวสบายชิว
กันเพื่อนก่อนกันเพื่อนก่อนกันเพื่อน
สบายชิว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 ปิดก๊อตไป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 ปิดก๊อตให้หมดปิดก๊อตให้หมดปิดก๊อตให้หมด
สองตัวเลยสองตัว
ไปโคไปโคไป
เฮ้ยเขาจะหมดแล้ว
เอาก๊อตก่อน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 
เอาก๊อตก่อนเอาก๊อตก่อน
เขาคือเพื่อนพี่ผมรอผมไม่
คำร้อยโลให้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 
ร้อยโลใครชุบพูดใครชุบพูดด้วยร้อยโล
ข้างในเพื่อนเข้าข้างในหน่อย
เข้ามาเข้ามา
กันเพื่อนก่อนร้อยโลชุบเพื่อน
ชุบด้วยเฮ้ย
เพื่อนหน่อยร้อยโล
ชุบหน่อย
ร้อยโลชุบเพื่อนหน่อยเฮ้ยร้อยโล
ไปปิดตัวชุบมีปิดตัวชุบมีปิดตัวชุบ
ร้อยโลชุบเพื่อนหน่อยไว้ร้อยโล
มาเฮ้ย
ร้อยโลชุบ
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
ร้อยโลร้อยโลรีเพื่อนด้วยร้อยโลอย่าเล่นกันอย่างเดียวร้อยโล
เฮ้ยมึงชุบเพื่อนหน่อย
เคชุบอีกดิเคชุบ
ตาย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 
ตายเยอะตัวชุบตายเยอะผม
เฮ้ยมึงทุบก่อนทุบก่อนดิ
โคไปโคไปไม่ต้องชุบแล้วโคไปก่อนโคไปก่อน
จะหมดนะ
ครบหน่อยพี่ครบหน่อยพี่ครบหน่อยพี่ครบหน่อย
ครบอยู่
ครบอยู่ครบอยู่น้องครบอยู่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 เดนกันไว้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 
ตาย
กูโดนสวนกูตาย
ตาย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 กองนี้กองนี้โดน
เรื่อยๆเคสทุบเรื่อย
พี่ถุงชุบพี่พี่ถุงชุบพี่ถุง
ชุบก่อนชุบก่อนดิคุณชุบก่อนดิจะหมดจะหมด
ตาย
เกตจะหมดเกต
ชุบก่อนชุบเพื่อนขึ้นมาดิ
พี่ตัวชุบมันมาชุบก่อนดิกันเพื่อนนี่คนเกิดกันเพื่อนหน่อย
ร้อยโลร้อยโลจุบ
กันหน่อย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 
กันเพื่อนดิกันเพื่อนดิเกต
เอา
รวกันผมก่อนพี่แม่งลำอย่างวะ
จะตายจะตายจะตายมันจะตาย
มีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดดีกว่า
จะหมดจะหมดสองคนสองคน
จะหมดแล้ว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 ใจเย็นใจเย็นเปลี่ยนมีดดิแล้วเปลี่ยนมีดดิเล่นมีดแล้วเล่นมีด
เอ้ยพี่รอพี่รอ
เล่นสองคนแล้ว
ตาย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 
ตาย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 
จะตายแล้ว
พอพอพอ
สวยมาก
เฮ้ยเขายังไม่
เหลือคนนึงเหลือคนนึงอย่าเพิ่งพอเออเหลือสองคนเหลือสองคน
ไม่ตายยังไม่ตาย
บุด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 
เจ็บแล้ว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 
สองคนพอพี่ออก
มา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 
ออกหน่อยสวย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กี่ตัววะเนี่ยฮะกูตีหนึ่งตัวเหรอพี่ถง
เอา
เล่นดีมากเล่นดีมากเล่นดีมากอันนี้ชมอันนี้ชม
คือผมกะวันนี้ไม่ตายแล้วนะไม่ใช่
พี่กระสุนคือที่พี่ชูผมเพราะพี่รู้สึกผิดใช่ไหมผมทำแค่นี้
ไม่พี่ชุบลำแล้วก็
แทงกระลำผมเลย
เองพอดีแล้วก็ชุบต่อเลย
ไงอยู่
จูมันก็รู้สึกผิดเหมือนคนไว้แหละ
ก็ไวอยู่
มันไม่ควรนานอ่ะจริงอ่ะน้องกำลังแบบชุบเพลินๆก็ว่าไม่มีใครปิดกูสรุปหันมาอีกทีพี่ก็หุ่นอีโมกู
ไม่ลำก็ไม่ได้มันจะโดนปิดอยู่ดิ
ไปน้ำไป
เกือบอยู่เวลา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยก่อนอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
ก่อนกลับไป
ขอบคุณค่ะ
ที่รวมที่รวมที่รวมมาที่รวมมาที่รวมมาลองมาขอบคุณครับขอบคุณครับ
จับกลุ่มเลยจับกลุ่ม
จับกลุ่มจับกลุ่มดิจับกลุ่มดิจับกลุ่มดิ
เอครับเอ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 ครับเอครับเอเอ
บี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 
เอครับเอครับ
บีซี
ขายพี่หนนท์ขายพี่หนนท์คนเดียวขายพี่หนนท์คนเดียว
ขาดสองป่ะขาดสามขาดสาม
ผมขาดสองอาโนกับพี่คิวครับ
ขาดสามพี่ขาดสามพี่เมฆ
ขาดสามคนขาดสามคนเคสไป